สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกันอีกคือเก่าค่ะ ยายวันพาส่องเลขเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเจอกันอีกในคลิปนี้ค่ะ บ่มีหยังหลายคือเก่าละพี่น้องค่ะ คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น การนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเพื่อนๆอีกคือเก่าละพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 ปี 63 เนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มื้อนี้เอาของอาจารย์คูเมืองมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ของอาจารย์คูเมืองนี่เพิ่นก็ห่างหายไปหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสถิติเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ เข้าตรงๆ บนตรงๆ นี่ค่ะ ไหลลงมา ไหลลงมาค่ะพี่น้องค่ะ 83 93 ก็เข้าตรงๆค่ะพี่น้อง เพิ่นห่างหายไปโดน เฮาก็สิหวนคืนบัลลังก์ของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าของเพิ่นมันแม่นจริงๆ ก็เลยนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้พิจารณา ได้เอาไปเก็ง เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เรื่องนั้นเข้า 53 ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ 93 งวดก่อนนู่นก็เข้าตรงๆค่ะ เลขเพิ่นก็บ่มีหลายตัวพี่น้องค่ะ มีเก้าตัวเอง เลขเก้าตัวก็ถือว่าบ่หลายเนาะ อันนี้เป็นงวดใหม่ งวดที่สิฮอดนี่ค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 11 นี่นะคะพี่น้องเด้อ ก็ให้จับหลัก 7 ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เด่น 7 57 67 87 แล้วก็จับเลขหลัก 6 ไว้นำค่ะพี่น้องค่ะ 67 68 แล้วก็ 60 คือที่บอกให้ไอ้จับหลัก 6 กับหลัก 7 นี่คือไอ้เลขวิ่งยายวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มันเข้าบนทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอามาเป็นแนวทางแนะนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 7 กับ 6 ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เฮาก็ คันเฮาจับเลขเด่นไว้ มันก็สิบ่ได้หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้น้อยๆหางลง สิประหยัดตังค์อีกทางหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลข โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ